ผมคิดว่าทีมในอาเซียนเขารู้แล้วนะครับว่าการตั้งรับอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่คำตอบกับการที่เขาจะพัฒนาทีมไปสู่ฟุตบอลโลก ช่วงนี้ก็มีกระแสฟุตบอลซีเกมใช่ไหมไทยก็ชนะสิงคโปร์ไป สามหนึ่ง เวียดนามก็ชนะลาวไป สองศูนย์ ซึ่งถ้าดูรายละเอียดนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าแต่ละทีมนะครับแต่ละทีมไม่ได้เน้นอุดแล้วนะครับ แต่ละทีมมีจังหวะบีบมีจังหวะสวนกลับมีจังหวะดันสูงเพื่อที่จะบีบให้ทีมที่ครองบอลเสียบอล ทีมชาติไทยก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าแบบเราเก่งกว่าเขาเราแบบครองบอลได้มากกว่าอีกฝ่ายเขาไม่กล้าบีบหรอกนู่นนี่นั่น แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดเขายกระดับวิธีการเล่นมาว่าเฮ้ย ตอนที่แบบตั้งรับกับกับการที่เจอทีมชาติไทยในหลายๆครั้งเนี่ยมันก็โดนอยู่ดีอ่ะไหนๆก็โดนแล้วก็ลองบีบขึ้นสูงมาซิอะไรอย่างเงี้ย บีบให้เล่นยากไปเลยแลกไปเลยอย่างเงี้ยไอ้นี่สำคัญนะครับจังหวะนี้ เพราะถ้าเกิดเราพลาดเนี่ยมันไม่ใช่พลาดแค่ในแดนคู่ต่อสู้ไงเออถ้าพลาดในแดนคู่ต่อสู้เราก็มีจังหวะวิ่งลงมาตั้งรับทันใช่ไหม แต่ถ้าเกิดพลาดกลางสนามพลาดแบบในแดนตัวเองนี่คือแบบถึงหน้าประตูเลยนะ นี่ก็เป็นความเสี่ยงของเราที่เพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะว่าแบบเออเรามีวิธีแก้เพชรเราแบบอ๋อเล่นต่อบอลเร็วนู่นนี่นั่นเรามีนักเตะมีคุณภาพอย่าลืมว่าอีกฝ่ายก็ยกระดับมา เหมือนเราจะดีขึ้นนะครับแต่อีกฝ่ายก็ตามมาเช่นกันเราเห็นอะไรไหมครับ เราพบว่าเราจะแบบอ๋อก้าวข้ามอาเซียนเราจะต้องดีกว่าเราเหนือกว่านู่นนี่นั่นแต่อย่าลืมนะอีกฝ่าย ที่แบบ ทีมในอาเซียนอ่ะเขาก็ไล่หลังเรามานะอย่างที่ไทยเจอสิงคโปร์อย่างเงี้ยเรายิงเขาได้จริงนะครับแต่เป็นครับเราก็โดนเขายิงนั่นแสดงว่าเรามีข้อผิดพลาดถูกป่ะ นั่นแสดงว่ามันมีจังหวะที่เขาพยายามบุกลุยบุกสู้พาบอลเข้ามาสู่แดนสามของเราได้แดนที่แบบบริเวณหน้ากรอบเขตโทษในกรอบเขตโทษเราถูกป่ะไม่ว่าจะลูกโด่งลูกอะไรคือเขาพามาได้อะ นี่แหละครับ หรือแม้กระทั่งที่ผมดูเวียดนามกับลาวอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเวียดนามครองบอลแบบลาวแบบเขาเรียกไง ไม่ได้โต้กลับเลยลาวสู้นะครับ ลาวครองบอลขึงไหลเวียดนามลองคิดดูอะ สมัยก่อนอาจจะแบบเอ้ย เราต้องแบบ ตั้งรับเวียดนามครองบอลมันเป็นภาพชินตาใช่ไหมแต่สมัยนี้ไม่แล้วนะครับผมว่าแต่ละทีมเนี่ยได้เรียนรู้แล้วว่าการตั้งรับอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบแล้วก็เห็นแบบ เห็นวิธีการเล่นของทีมใหญ่หลายทีมแล้วว่าเฮ้ย ถึงแม้ว่าจะตั้งรับนะแต่ไม่ง่ายนะที่จะครองบอลใส่แล้วเข้าทำอ่ะ แน่นอนนะว่ามันมีข้อหนึ่งที่แบบเหมือนเป็นข้อที่แบบฝังใจใช่ไหมว่าแบบพอดันสูงเติมสูงเปิดพื้นที่ด้านหลังแล้วแบบโดนโต้กลับเร็วนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดมีการจัดการแดนหลังที่ดีแผงหลังที่ดีประกบดีแบบพยายามอย่างเต็มที่มีการฝึกมาอย่างเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่น่าจะยอมรับได้หรือเปล่าสำหรับทีมเหล่านั้นนะครับว่าเฮ้ยอาจจะมีโอกาสโดนนะ แต่ในเมื่อมันก็จะโดนอยู่แล้วอ่ะ จะโดนให้น้อยลงและสร้างสรรค์โอกาสในการที่จะทำประตูให้ได้มากกว่าอีกฝ่าย นี่ก็คือวิธีการที่ทีมในอาเซียนยกระดับมานะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับผมนะถ้ารุ่นนี้เติบโตไปเนี่ยแน่นอนนะเราเหนือกว่าในเรื่องของ ความฟิตคุณภาพนักเตะ แต่เรื่องวิธีการนี่นะครับก็คือถ้าเราไม่ได้พัฒนาเรื่องของรูปแบบ การพัฒนารับมือกับความเข้มข้นความกดดันในเกมแบบอีกฝ่ายรุมสอง สาม สี่อย่างเงี้ย แล้วมันส่งให้ใครไม่ได้ เราทำยังไงอีกฝ่ายไล่กดด้วยไล่ประกบด้วยมันคือแบบรับบอลไม่ใช่หลุดนะครับ ต้องดึงหลอกต้องพลิกต้องแบบสร้างจังหวะในการที่จะเอาชนะการส่งบอลในแนวลึกด้วยก็เป็นที่น่าจับตามองนะว่าผลมันจะเป็นไงต่อไป อย่างเวียดนามเป็นไงครับเขาก็สร้างมาแล้วโอ้โหไม่เน้นตั้งรับแล้วนะครับลุยสู้เลยอย่างเงี้ย ดังนั้นทีมไทยต้องระวังนะครับแล้วก็ ยกระดับให้เร็วกว่านี้แล้วก็มีความต่อเนื่อง มันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะสู้ระดับเอเชียได้ แล้วก็แบบว่าไงไม่โดนในอาเซียนนะครับไม่โดนทีมในอาเซียนแบบ มากดใส่เรานะครับถ้ากดใส่เราเมื่อไหร่นี่คือแบบแฟนบอลไทยเตรียม <laughs> เตรียมลงทัวร์เลยอ่ะคือก็คือด้วยความที่ว่าแฟนบอลไทยทุกคนก็อยากเห็นทีมชาติไทยเล่นเก่งขึ้นแบบเล่นเหนือชั้นอยากจะแบบสู้ระดับเอเชียได้นะมันก็เป็น ตัววัดอะมาตรฐานว่าเฮ้ย เราจะไประดับเอเชียเราจะสู้พวกเก่งอย่างเงี้ย พวกนี้มันต้องจัดการได้ปะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็ทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับ กับการที่ทีมในอาเซียนยกระดับขึ้นมา นี่ถ้าเกิดเราแบบไม่ได้มีการพัฒนาหรือว่าแบบเราไม่จริงจังนี่ต้องระวังเลยนะครับ